หายิงปลาช่อนนะครับ วันนี้คิดอยากกินปลาช่อนต้มยำนะครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องมาหายิงปลาช่อนนะครับ วันนี้คิดอยากกินปลาช่อนต้มยำนะครับ ต้มยำใส่น้ำมะขามเปียก บีบมะนาวใส่หอมเผาพริกแห้งใส่นะ น่าจะอร่อย คิดอยากกินปลาช่อนต้มยำก็เลย พาพี่น้องมาหาปลาช่อนก่อนครับ มานั่งยิงปลาช่อนคลองนี่แหละ คลองนี่ก็จะเป็นคลองเพิงหลงนะครับ ที่บ้านแถวแถวบ้านกลางนะ ไปคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันพี่น้อง จัดไปครับ โอเคตอนนี้ก็นั่งอยู่ใต้กอไผ่ร่มเย็นสบายดีครับ ไม่ร้อนนะ เรามานั่งจอบดูครับว่าจะมีปลากินหรือเปล่า คอยติดตามรับชมกันพี่น้องว่าจะได้ปลาช่อนไปต้มยำหรือเปล่าวันนี้ วันนี้ก็มากับคู่ไก่กระบอกเดิมครับ ท้ายไม้สักรางไม้มะค่าแต้นะ ปืนหมานปืนหมานหุ่นเหลียว <laughs> ยังไม่ทันเห็นได้ยิงปลาเลยขี้โม้ไว้ก่อน ถ้าไม่โม้ก็ไม่มีอรรถรสพี่น้อง มันต้องขี้โม้จักหน่อยหนึ่งเนี่ย อย่าว่ากันเด้อมาแล้วครับปลาช่อนครับอู้กิ่งไม้หักไอ้กิ่งไม้มันปุ๊บตื่นมาเฉยเลยอุ้ยจังหวะกิ่งไม้มันยังไงอ่ะ มันลั่นพอดี ปลามันขึ้นตรงนั้น ปลาตื่นไปเฉยเลยพี่น้อง ปลาช่อนนะครับปลาช่อนนะครับ เฮ้ยมันยังไม่ไปครับอุ้ยเมื่อกี้เห็นหางเลย เฮ้ยมันขึ้นมาจิบน้ำหรือว่าไงไม่รู้นะพี่น้อง เป็นหางวาบแล้วก็ลงไปเลยอู้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้เอาแล้วครับมีลุ้นนะครับ เอาคอยลุ้นไปพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วครับมันยิงยากพี่น้องโอ้ยิงยังไงวะ โอ้เห็นกันไหมเนาะ มันยิงยากว่ะ เดี๋ยว ต้องหาจังหวะดีๆมันกิ่งนี่พลาดอยู่เนี่ย มันเอาปืนสอดไปยิงไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะครับ เนี่ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับปลาช่อน2ตัวพี่น้องขึ้นมาเมื่อกี้เห็น2ตัวเลย ตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงประมาณสักครึ่งโลได้ อีกตัวนึงนี่โลอัพ คอยดูกันครับ จังหวะมันไม่ได้ แต่ว่าปลาไปใส่แล้ว บ่ขึ้นแล้วล่ะ มันนี่แล้วมันนี่แล้ว เห็นไหมเห็นไหม โดนครับ เรียบร้อยครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งตัวครับปลาช่อนครับ นี่จังหวะมันจะขึ้นมาให้ยิงแบบนี้แต่ปืนหมานนะแต่ปืนหมานนะแต่ปืนหมานนะ <laughs> ถ้าปืนหมานมันจะขึ้นมาให้ยิงแบบนี้ เห็นไหมมันมีช่องโอ้ยปลาอะไรแตกกุ้มเลย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปลา ตัวดำๆวิ่งเหมือนปลานิลหรือเปล่า นู่นนะโอตะเพียน ฝูงตะเพียนพี่น้อง โอ้ ฝูงปลาตะเพียนครับ วิ่งอยู่ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ ได้ประมาณฝ่ามือนี่แหละ แต่ปลาช่อนผมคือนิ่งได้ป่ะคือบดินบดึงจังหน่อยเลย ตายห่าเลยว่ะโอ้เรียบร้อยเลยพี่น้อง ตายเลยครับปลาช่อนตัวนี้ ได้ต้มยำแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้แบบแต่ฝูงตะเพียนนู่นนะ โอ้เอาเหยื่อมาล่อมันด้เนาะ โอ้ไซส์สวยอยู่นะครับปลาช่อนก็ได้ ไม่ธรรมดานะครับ ไซส์นี้น่าจะโลนึงนะครับ เดี๋ยวปลาก่อนนะครับ โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหตัวสวยเลยครับน้อง ใหญ่จัด แต้มแรกมาแล้วครับ นี่นะครับ ไม่ดิ้นเลยครับ ไซโลครับปลาช่อนไซโลครับ เจ๋วเลยครับแต้มแรก แหกหมานครับมันหมานครับจัดไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเด้อหมานแล้วหมานแล้ว มื้อนี้ได้กินต้มยำปลาช่อนสมใจคักๆเดี๋ยวนั่งจอบดูอีกก่อนครับ เพราะว่าตอนแรกผมเห็น2ตัวนะมันขึ้น เดี๋ยวมันต้องมีมาขึ้นอีก คอยติดตามรับชมกันไปพี่น้อง เดี๋ยวปลาไปใส่กระสอบไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะเน่า โอ้มันเข้าแบบ จุดน็อกพอดีพี่น้องมันเลยไม่ดิ้น โป๊ะเลย เดี๋ยวเลยครับ ปลาคอใหญ่ตัวนี้ สุดยอด ดูไซส์ โลกว่าครับ ไป ใส่กระสอบไว้ อันนี้คือทำให้ไม่ให้นี่เราใส่กระสอบไว้แบบนี้ทำให้ปลาเรา ไม่แห้งกระแด้งกระดอง มันไม่แห้งกระแด้ง จะแห้งบ่มันแห้งกระแดงกระแดงแห้งงอ ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ผม ไม่ได้เอาไอ้โพลาไรท์ ติดกล้อง มาเพราะว่า มันพังครับ มันมีตัวสวมเข้ากับหน้ากล้องอันนี้ เลนมันหลุดต้องเอากาวหยอดผมยังไม่ได้ซ่อมนะ ก็เลยมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ อย่างผมใส่แว่นนะผมจะเห็นอยู่ แต่ถ้าไม่ใส่แว่นมันจะมองเห็นแต่ท้องฟ้าขาวๆฟ้ามันสะท้อนใต้ จะเห็นแค่เป็นบางจุด เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วปืนมันหมาน เห็นไหมมีช่องขึ้นให้ตรงแค่ตรงนี้มันก็ขึ้นมาให้ยิงแค่ตรงนี้ นะแต่ว่า เมื่อกี้ขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วครับขึ้นตรงนี้ เห็นหัวโผล่ขึ้นมาจิบน้ำปุ๊บแล้วก็ลงไป ใช้ ขนาดเดียวกันนั่นแหละไซส์โล ก็คอยลุ้นไปด้วยกันพี่น้องคอยติดตามลุ้นให้กำลังใจกันไป ว่าจะได้ยิงอีกหรือเปล่า มันจะมีตัวขึ้นให้ยิงไหม มันจัดไปครับ ต้องมีจังหวะยิงนะครับปลาช่อนอย่าไปรีบมัน พอเราเห็นมันขึ้นมาจากใต้น้ำพอเห็นดำๆนะ ยกปืนเล็งไว้รอเลย ปลามันจะขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แล้วมันก็จิบน้ำ จังหวะมันจิบเนี่ยยิงเลย มันจะอยู่ใกล้ผิวน้ำมากที่สุดโอกาสที่พลาดน้อยที่สุด ดุกปลาดุก โอ้ไม่โดน อุ้ย โอ้ ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกรัสเซียพี่น้อง โอ้มัวแต่ขี้โม้ คือบ่ถือว่ะ ตัวยิง ไม่ได้เล็งด้วยแหละกะลงไปใส่เลยเพราะมันกว่าจะเอาปืนลงนี่ได้ปาล์มลงไปแล้ว อีกตามลงไปไม่ถูกว่ะ ตอนนี้2 โลแน่นอนปลาดุกรัสเซีย โอ้โหใหญ่ยังยาวเลย พลาดได้ไงวะ น่าจะโดนมั้งเนาะ มีปลาดุกขึ้นมาเฉยเลยพี่น้อง โอ้ คอยลุ้นกันไปครับ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ ปลาไม่ขึ้นแล้วนะครับเราก็ได้ วัตถุดิบของเราแล้วเนาะ วันนี้ตั้งใจมาหาปลาช่อนก็ได้ปลาช่อน1ตัวแล้วครับเดี๋ยวเรา กลับดีกว่าเพราะว่าปลามันไม่ขึ้นให้ยิงแล้วเดี๋ยวเราไปต้มยำปลาช่อนดีกว่า รอติดตามรับชมกันนะครับไป อย่าดิ้นอย่าดิ้น 1 กิโลพอดี กิโลนึงพอดี เป๊ะเลยไม่ขาดไม่เกิน 1.0000 โอ้เห็นบ่ผมบอกแล้วว่ากิโลหนึ่งปลาไซโลสุดยอด หอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เกลือลงไป ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ผงปรุงรสรสดีนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมะขามเปียก แช่แล้วก็คั้นเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ใส่ลงไป เราต้องใส่แล้วต้องชิมดูก่อนนะครับ ผมจะปรุงเครื่องให้มันได้ก่อนแล้วค่อยเอาปลาลงนะ ให้มันได้เปรี้ยวๆรสชาติตามต้องการแล้วค่อยเอาปลาลงทีหลัง ใส่ลงไปหมดเลย เปรี้ยว ต้มยำใส่น้ำมะขาม ข้นๆแบบนี้นะครับ เปรี้ยวได้แล้วตัดน้ำตาลนิดนึง ปิดฝาไว้รอน้ำเดือด ว้าวน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วปลา ที่เราทำไว้ ปลาช่อนนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย ดู ยังไม่ทันตายตัวเนี่ย โดดอยู่ ปลาคอใหญ่ เต็มกระทะพอดี ต้มให้ปลาสุก อันนี้พริกที่เรา ทอดไว้ เราก็มาบี้มันสักหน่อย บี้ลงไปเลย ใช้มือนี่แหละช้อนใส่แล้วมันไปแลดไปไปแลดมา พริกนี่เป็นพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูแห้งนะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เอาพริก ใส่ลงไป เมื่อกี้นึกว่าเปิดกล้องลืม <laughs> เงึดหลาย เอาพริกใส่ลงไปแล้วก็มะเขือเทศนะครับ พริกแล้วก็น้ำมันที่เราทอดพริก ที่มันติดจากกระทะเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็เทลงไป ใส่ลงไปเลยครับเรียบร้อยแล้วนะ ปลาสุกแล้ว ไม่ต้องต้มนาน แค่ให้มันสุกพอปลามันจะ เนื้อหวาน ดูสีน้ำ สุดท้ายก็ใส่ ใบกะเพรานะครับแล้วก็ ผักชีฝรั่ง ใส่แต่ผักชีฝรั่งอย่างเดียว ผักหอมกุลาหอม เปอร์หอมเปอร์อันน่ะ เรียบร้อย เหมาะ ใส่ใบกะเพรามันจะหอม โอ้ยดูแก้มมัน <laughs> เป็นไงครับเรียบร้อยครับต้มยำปลาช่อนของเรา ดูเนื้อเด้งๆนะครับ น่าทานไหมครับเสร็จเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ
แม่จอดตรงเรือ แม่จอดตรงนั้นแหละ
มากินข้าวกันพี่น้อง นี่แหละ สุดยอดแล้ว สิ่งที่ต้องการ ซดน้ำมันก่อนครับ ร้อนๆนะพี่น้องนะ โอ้บรรยากาศหลังฝนตกมันก็จะเย็นๆหน่อยผมไม่ได้ใส่เสื้อนะครับต้องขออภัยด้วย โอ้ยโล่งคอดีครับพี่น้องเลย ต้มยำปลาช่อน ดูเนื้อมัน สุดยอดเลย หอมใบกะเพรา แล้วก็เปรี้ยวหอมมะนาว เอามะนาวบีบใส่ทีหลัง พริกแห้ง แซ่บอีหลีพี่น้อง เพราะว่า ปลามันสดๆ เอามาสดๆ แล้วก็มาทำ แซ่บครับ คลิปนี้ก็ได้กินปลาช่อนสมใจนะครับ ต้มยำปลาช่อน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พาพี่น้องไปหาปลามาแล้วก็มาต้มยำทำกินคืออยากกิน ต้มยำปลาช่อนเฉยๆหรอกก็เลยไปยิง ถ้าดำยิงมันไม่ค่อยเจอปลาช่อนอ่ะ นอกจาก ยิงบก ยิงบกนี่ได้เยอะไปที่ไรนี่ไม่เคยพลาด ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามคลิป ช่องเอกไดวิ่งด้วยนะครับ วันหน้าเดี๋ยวจะพากินข้าวป่า เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไปแล้วก็ไปทำกินอยู่ที่คลองเลย ได้ปลาขึ้นมาแล้วก็มาทำใส่ หลามใส่ไม้ไผ่อะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ